มันดีดนานแล้วเนาะพี่ อันนี้สองขาเนี่ยมันทำอะไรพี่
ปกติมันต้องทำเป็นคันโกง เอาไปเกี่ยวนี่ไง
อ๋อครับ
ไปเกี่ยวตัวนี้นี่ มันจะมีตัวกั้น
ครับ
กั้นไม่ให้มันดีดกลับคืน
อ๋อ ถ้ามันเหยียบปุ๊บ ตัวนี้จะวิ่งเลยใช่ไหมพี่
นี่ตัวนี้
ตัวล็อกมันนะ
ไว้พาดนี่
ครับ
ขยับเข้าหา
อ๋อ ไม้ตัวนี้จะเป็น
ตัวนี้ไว้พาดนี่
เกือบไม่ทันนะพี่
เร็วไม่ต้องห่วง เรื่องแบบนี้ เราขึ้นสูงๆถ้ามันลั่นง่ายขนาดนี้ขยับขึ้นอีกนะ
ครับ
พาดไว้ มันเหยียบไอ้ไม้ตัวนี้ตกลงปุ๊บมันก็ ลั่นมันก็เชื่อมกันรูดเลยเนี่ย
ครับ เป็นแนวทางนะพี่เนาะ ทางของหนูหรืออะไร
มันสัตว์ พวกนี้แบบนี้มันบ่อยนั่นนะ มันบ่เดินข้าม
สัตว์ต่างๆนะพี่
สัตว์ป่ามันบ่เดินข้ามเลยมันจะต้องเหยียบ ไงมันก็ต้องเหยียบ เป็นไปไม่ได้ที่จะเดินข้าม
ครับ
ก็ใบไม้บังๆไว้หน่อย มันตื่น
ครับ
นี่ไม่ไผ่
ถ้าใคร อยาก ทำก็ทำได้นะครับเนี่ยง่ายๆครับขอแค่มีเชือกก็พอ เนาะพี่
แต่สีเขียวมันจะรูดดี
ครับเนี่ย เห็นกอไผ่
แต่ ถ้าเป็นเชือกไอ เชือกฐานสารแหเบอร์24น่ะ มันจะ work มันจะลื่นนะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา
ติดหน้ากัน
ใส่ กับดัก อันนี้กับดัก หนูนะครับตัวนี้
มันจะจัน
ผึ้งพระจันทร์ มีกี่อันนะพี่สามเนี่ยเนาะ
สาม
มีสามตัว ยังหามาเห็นอีกเยอะอยู่ ก็อาจจะพามาดูว่า เครือมันแซงเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับกับ FC ที่คน ยังไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมจะพามาดู เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ต้นแดงๆ เนี่ย ต้นแดงๆนะครับ จะเป็นใบแบบนี้ เนี่ย มันจะออกยาวเลย ถ้ามันลงปุ๊บมันก็จะมีหัวนะครับถ้าต้นของเครือมันอะมันโตยาวขึ้นถึงปลายไผ่ มันจะเปลี่ยนสีเนี่ย จะออกเป็นสีอะไรออกม่วงๆครับ แต่ตอนนี้ปล่อยให้โตก่อน มันยังไม่ลงหัว ใครที่สงสัยก็มาดูได้ ไปหาได้ถ้าที่บ้านมี เยอะอยู่ เมื่อวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็พามายามกับดัก ที่ใส่ไว้เมื่อวานเนี่ยมันอยากสั่นนิดนึงวิธีใส่กับดักหนู เดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูว่าใส่แบบไหนบ้าง พี่รู้ได้ยังไงว่าหนูจะเดินมาตรงรูนี้อะพี่
มีทางมันเด้อ
จะมีทางมันใช่ไหม
มีรอยมันเลยรอย
อ๋อครับ จะมีทางเดินนะครับ แต่ถ้าคนดูไม่เป็นก็จะเป็นยังไงอะดูไม่เป็นก็ไม่รู้นะพี่เนาะว่าทางไหนเป็นทางไหนของหนู
มีร่องรอยมัน
แฟนก็ไม่ได้มาด้วย FC อยากดูหน้าแฟนนะ อยากดูแบบคู่อ่ะพี่ แต่ก็ไม่มีรถมา ผมก็เลยมาคนเดียว แฟนก็เลยไม่ได้มาด้วย ได้ถ่ายคนเดียว มันก็จะค่ำแล้ววันนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวนี้พี่เป็นตัวดีด
คันมัน
เนี่ย ดูเลยครับตัวนี้จะเป็นตัวดีดนะครับตัวเนี้ย จะเป็นแรงดีด ไม่ต้องไปตัดให้ยากนะครับ เห็น รอยตรงไหนก็เอาตรงนั้นนะครับไม้ที่มีอยู่นะ ถ้ามันไม่มีไม้ก็ตัดเอาก็ได้ อยู่ไหมพี่ว่า ไม่แรงนะพี่ ตัวนี้ได้ไหมพี่ ตัวใหญ่ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกับ แม่จันลานะครับ ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับกับ ช่องวิถีชีวิตบ้านดงสาร กับฝากกดติดตามเพจของไทยย้อกับสาวมะนาวด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ใจบุญกับ FC ทุกคนนะครับ ที่ยังติดตามให้กำลังใจอยู่ ผมก็จะทำเรื่อยๆนะครับ น่าจะได้ ไม่ค่อยชัด กล้อง เดี๋ยว วันหน้า จะทำกับดัก ตัวใหม่ แต่กำลังคิดหาวิธีอยู่ ตกลงมาครั้งนี้น่าจะมีหน่อไม้เนาะพี่เนาะ หน่อไม้ยังไม่ขึ้นเลย ตัวนี้มันเป็นตัวอะไรพี่
เอาไว้เกี่ยว
ระวังนะพี่ ผมว่าน่าจะแรงนะพี่ ไม้ตัวนี้เนาะ
ถ้าคันแข็งก็อันนี้จะต้องตอกลึกๆ
ครับ เครือมันก็เยอะ เครือมันแซง อันนี้คืออะไรพี่
ตัว คานเหยียบ
อ๋อ คานเหยียบ ตัวที่ว่า ถ้าเป็นหนูหรือสัตว์อะไรนะพี่เนาะ เดินเข้ามาแบบเราทำคานเหยียบถ้าเหยียบปุ๊บมันก็ดีดเลยใช่ไหมพี่
ใช่
อืม
ให้คานเหยียบให้มันหลายหลายตัว
ครับ
นี่มันจะ การเหยียบมันจะได้ไม่พลาด
อ๋อครับ
นะ ก็ทางออก
ครับ
ทางปักไว้เนี่ย ความผิดพลาดมันจะไม่มี
ครับ
เนี่ย
เนี่ยถ้า ทุกคนไปหาปลา หาป่า แบบแถวบ้านถ้าทุกคน แบบ ไม่มีตังค์ซื้อพวกอุปกรณ์ที่เขาทำลง YouTube ก็ทำแบบนี้ได้นะครับขอให้มีแต่เชือก แนะนำเชือกอะไรพี่
เชือกไอ้ที่จะทำอวนน่ะเชือกเขียวอ่ะ
อ๋อเชือกเขียวนะครับ
มันจะลื่นกว่ามันจะไม่ตื่น
ครับ ครับ
ยิ่งสีดำยิ่งดีเลย ให้มันกลมกลืนไปกับจิเครือไม้อะไรไปนั่น
อ๋อ ครับ เนี่ยก็เอาไปทำได้นะครับ แบบไม่ต้องเสียตังค์
อันนี้มัน หวังสัตว์ใหญ่ด้วยนี่ตัวเนี้ย
ครับ
ยามจะรูดใบไม้นี่ก็เลยนะ เครือรูดใบไม้มันดับกลิ่น รูด
อ๋อ
เชือก
เอาเครือใบไม้นะครับเพื่อดับกลิ่นเชือกนะครับ เพราะว่าหนูมันหัวดีเนาะพี่เนาะ
พวกกระรอกพวกนี้ แต่ส่วนมากเป็นสัตว์ที่เดินพื้นอ่ะ
ครับ ครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวดีดนะครับตัวเนี้ย ทางเดินนะ กลัวแต่คนเดินมาเนี่ยเนาะพี่
บีบตาเลย ก็สังเกตหน่อยเลย